สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมาเจอยโสธราสิริภาประภากรนะคะวันนี้นะคะ yasotharaจะพาทุกคนนะคะลงมาที่ท้องทุ่งนาเหมือนทองกวาวนะคะวันนี้นะคะจากที่อาจารย์ได้ไปทำบุญนะคะวัดหนองคูพัฒนาแล้วนะคะก็ได้ตั้งใจที่จะถวายไม้เพื่อที่จะสร้างพระประธานนะคะไว้ให้กับวัดแห่งนี้ซึ่งเขาขาดไม้ในการทำนะคะซึ่งอาจารย์มีไม้ประดู่นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูไม้ประดู่ที่จะสร้างพระพุทธรูปกันนะคะว่าเป็นอย่างไรแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราสร้างพระไว้ในพระพุทธศาสนานะคะก็จะมีแต่สิ่งที่ดีที่งามเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะคะต้นไม้ทุกต้นนี้เป็นต้นไม้ที่อาจารย์กับคุณพ่อนะคะปลูกไว้เองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นกระชายป่านะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นต้นกระชายจริงๆนะคะ ค่ะเราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อ กระชายเลยแต่ตัวนี้เป็นกระชายป่าที่มีความเข้มข้นสูงมาก เห็นไหมคะ
หอม
อันนี้คือต้นกระชายป่านะคะซึ่งเป็นกระชายป่าที่หายากมากแล้วอาจารย์ก็ไปเอามาจากป่าเป็นต้นกระชายที่เกิดขึ้นในป่าจริงๆแล้วก็เอามาปลูกไว้เป็นหน่อๆแล้วพอถึงเวลาฤดูฝนเขาก็จะเกิดเองตามธรรมชาติเวลาเราอยากได้เราก็มาขุดเอาแต่ส่วนมากเราจะเจอแต่กระชายบ้านซึ่งมันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่แต่อันนี้กระชายป่าเขาจะเกิดเองของเขาแล้วมันจะหอมมากนะคะ
ฉุนมากหอมมาก
หอมมากนะคะ แล้วก็ยังมีส้มลมเห็นไหมต้นส้มลมเห็นไหมคะใครเป็นโรคลมนะคะใครมีลมอยู่ในท้องมวนท้องมากๆเนี่ยเอาไปต้มใส่น้ำนะคะใส่เกลือนิดนึงนะคะแล้วก็ดื่มนะคะดื่มเช้าดื่มเย็นแต่ส่วนมากก็จะดื่มก่อนนอนสักประมาณ
อืม
3-4 แก้วแล้วเราก็จะผายลมตลอดทั้งวันเลยนะคะตลอดทั้งคืนเลยนะคะตื่นขึ้นมาก็จะโล่งทุกท่านเห็นไหมคะต้นไม้ที่อาจารย์ปลูกไว้40 ปี นี่คือต้นไม้40 ปีเป็นต้นไม้เศรษฐกิจนะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นยางนะคะ เป็นต้นยาง ค่ะต้นนี้จะนานอยู่เหมือนกันแต่ว่ากว่าเขาจะติดเนี่ยนานนะ กว่าเขาจะติดเนี่ยนานมากนะคะเพราะว่าเขาแค่ต้นเล็กๆขนาดนี้สูงขนาดนี้ เล่นไป3 ปีอ่ะ3 ปี4 ปีก็ยังแค่เนี้ยแต่พอเวลาเขาโตขึ้นมาปุ๊บเวลารากเขาลงดินนะมันก็จะขึ้นไปเร็วมากเลย มันจะเร็วช่วงประมาณปีที่6ปีที่7ปีที่8จนถึงปีที่10เนี่ยเราเริ่มเห็นต้นใหญ่แล้วอันนี้คือ20 ปีนะคะ ต้นนี้คือ20 ปีได้แค่นี้เองนะดังนั้นต้นไม้ต้นหนึ่งตัดไม่ถึง2 นาทีก็ขาดแล้วค่ะแต่กว่าเขาจะโตมาเล่นตั้ง20-30 ปียังไม่เห็นต้นใหญ่เลยนะคะ ยังไม่เห็นต้นอะไรใหญ่เลย อันนี้เป็น ทุเรียนนะเป็นสับปะรดนะคะเป็นสับปะรดที่ เวลาอาจารย์เห็นคนเขามาขายสับปะรดแล้วในรถเขาเนี่ยเขาจะทิ้งจั่วมัน ข้างถนน ข้างถนนนะคะ อาจารย์ก็ไปเก็บมา แม่บอกว่าเองเนาะเก็บมาทำอะไรคะก็เอามาปลูกเล่นๆให้มันเกิดมันเกิดได้ก็เกิดมันเกิดไม่ได้ก็แล้วแต่มันแต่มันก็เกิดให้เราจนกลายเป็นสับปะรดแล้วเราก็ได้เก็บจนถึงทุกวันนี้นะคะอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ปล่อยให้พื้นที่เนี่ยมันรกร้างเราก็ยังปลูกได้นะคะ อาจารย์เป็นคนที่ ดอกไม้จะต้องเหมือนต้นลีลาวดีเนี่ยอาจารย์จะชอบเป็นอะไรที่เวลาคนเขาตัดแล้วเขาเอาไปทิ้งไม่เห็นคุณค่าแล้วแล้วอาจารย์ก็ชอบไปเก็บมาแล้วอาจารย์ก็ชอบเอามาปลูกไว้แล้วถ้าเขาเกิดดอกสวยก็แปลว่าเขาเป็นคู่บุญบารมีของเราแต่อาจารย์จะไม่ชอบไปซื้อดอกไม้สวยๆอยู่ในกระถางแล้วเอามาประดับบ้านอาจารย์ไม่เคยลงทุนแบบนั้นเพราะว่าอาจารย์มองว่ามันไม่ท้าทายแต่ถ้าเราเดินไปตามท้องถนนต่างๆแล้วเราเห็นเขาตัดกิ่งไม้แล้วเขาเอามาโยนทิ้งไว้เป็นกองขยะแล้วแล้วเราสามารถเอากิ่งนั้นมาปลูกแล้วก็ดูแลเขาอย่างดีจนเขาแบบเป็นต้นไม้ที่เติบโตเราก็ให้โอกาสทั้งต้นไม้ด้วยให้โอกาสดอกไม้ด้วยแล้วก็เป็นการสร้างความกระตือรือร้นในการดูแลต้นไม้ด้วยนะคะอาจารย์เป็นคนแบบนี้นะคะเอาสิ่งที่ไม่ดีมาทำในสิ่งที่ดีนะคะ ทุกคนดูบัวสีแดงนะคะ บัวสีแดงกับอะไรนะที่มันเป็นฟอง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 ไอฟองแบบนี้สมัยแต่ก่อนกินไม่ได้นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ผักกระเฉด
ผักกระเฉด ทำไมจะไม่ใช่นะกระเฉด
ไม่ใช่มันเป็นเหมือนผักกระเฉดแต่มันไม่ใช่ผักกระเฉด
ผักอะไร
ตระกูลเดียวกันกับผักกระเฉดใช่
เหรอ
ผักกระเฉดจะเป็นใบเล็กๆอันนี้จะเป็นใบใหญ่
อืม
สมัยแต่ก่อนเขาไม่นิยมกินแต่พอมาทุกวันนี้หาขายในตลาดแทบไม่มีนะคะกินได้เขาจะกินกับ ตำพริกปลาทูตำพริกหลนเขาจะกินเนี่ยจะอร่อยมากทุกวันนี้พันธุ์นี้หายากมากนะคะเดี๋ยวจะพาลงไปดูแล้วก็บัวแดงนะคะบัวแดงเนี่ยเวลาคุณพ่อไม่มีอาหารคุณพ่อก็จะเก็บบัวแดงแล้วก็เอาไปแกงพาลูกพาเต้ากินโอ้ยบัวแดงเริ่มหายากแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเริ่มสูญพันธุ์แล้วนะคะ
อืม อะไรอ่ะ โอ้คุณเดินจะทัน
นี่ เนี่ยเห็นไหมทุกอย่างมันกินได้หมดเลยมันอยู่ที่เราจะเอาไปกินไหม นะคะมันอยู่ที่เราจะเอาไปกินไหมเนี่ยค่ะมันเป็นผักชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะถ้าอดอยากลำบากมากก็สามารถเอาเด็ดเอาใบเนี่ยไปกินได้นะคะเด็ดเอาใบไปกินได้นะคะต่อไปข้างหน้าก็คือจะเป็นเงินเป็นทองให้ได้เลยนะคะ มาค่ะ อันนี้จะเป็น ตรงไหนเนาะที่อาจารย์มาปลูกต้นโพไว้แถวนี้นะคะสมัยที่อาจารย์เป็นเด็กน้อยอาจารย์จะปลูกต้นโพไว้ตรงนี้แล้วอาจารย์ก็มากราบทุกวันทุกวันจนพ่อบอกว่าโอ๊ยลูกชายฉันทำไมเป็นอย่างนี้อาจารย์จะไปเห็นต้นโพแล้วอาจารย์ก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้ต้นเขาก็จะเล็กๆแล้วอาจารย์ก็ไป
เนี่ยหายไปไหนอ่ะ
มันคงไม่รอดแล้วละมั้งคะแต่ทีเนี้ย เราก็จะไปตักน้ำแล้วก็จะมารดตักน้ำแล้วก็มารดตักน้ำแล้วก็มารดแล้วเราก็จะกราบแล้วเราจะอธิษฐานต่อพระพุทธเจ้าว่าขอให้เราได้ไปอินเดีย
นั่นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เราจะปลูกไว้ตรงนี้เราจำได้ว่าเราปลูกไว้บริเวณแถวนี้
นั่นต้นใบอะไรเหมือนใบโพ
เมื่อ 40 ปีก่อนนะคะ
ไม่เหมือนใบโพนั่นเลย
และ ไม่ใช่มันเป็นต้นไอ้นี่มันไม่ใช่ต้นใบโพ มันไม่ใช่ต้นโพนะคะจนพ่อบอกว่าโอ้โหลูกฉันตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายเราก็ได้ไปอินเดียจริงๆค่ะท่านผู้ชมคะสมัยเด็กน้อยนี่เวลาอาจารย์เห็นพระพุทธรูปคอหักหรือเวลาเห็นคนเขาเห็นต้นโพต้นอะไรอาจารย์ก็จะเดินเข้าไปกราบไปไหว้ไปอะไรไปอธิษฐานไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชม เป็นไปอะไรต่างๆนะแต่ก็สำเร็จทุกอย่างนะมาค่ะมาค่ะตามมาค่ะ
ไปไหนนี่
พาไปดูต้นไม้ค่ะ
อ๋อแล้วกลับทางไหน
นี่ครับทางนี้แหละค่ะนะ
โอ้ฉันจะตกไหมนี่
โอ้โหน้ำ นะ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งอะเจ้ ที่ตาจิมเขาอยากได้ เนี่ย มันจะเป็นต้นนี้ แล้วก็อยู่บนสระต้นหนึ่ง โอ้อยู่บนต้นสระสองต้นต้นนี้หนึ่งต้นแล้วก็ตัวที่อยู่ข้างถนนใหญ่ คือชี้อันนี้คือตัวเป็นอ่ะสี่ต้นแล้วก็เขาอยากเอาต้นล้มด้วยต้นล้มเนี่ยมันจะต้องเดินไปตรงนี้เนาะ แต่ว่ามันก็ไม่แพงหรอก
มีน้ำไปไม่ได้หรอก
ฮะ
มันมีน้ำ
ไม่ใช่มีน้ำนี่ถนนใหญ่ตรงนี้
อืม
เนี่ยมันอยู่บนกองตรงนี้แหละต้นใหญ่แล้วมันล้มลงไปต้นใหญ่ขนาดเนี้ยเดี๋ยวเวลาเขาสีข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูแล้วก็วันที่หลวงพ่อมาเอาก็ค่อยมาดูว่าเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะคะก็ต้นใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกใหญ่กว่านี้2
อืม
เท่านะเป็นตรงนั้นนะ
อืม
ใหญ่2 เท่าแล้วเราก็ถวายเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาไว้ในศาสนาไปและให้บุญนี้ส่งถึงคุณพ่อด้วยนะคะให้ท่านได้ไปเป็นเทพเจ้าชั้นสูงแล้วก็ให้ท่านอยู่ดีกินดีมีความสุขความเจริญนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนานะคะเป็นนาของพี่สาวนะคะเป็นล็อกของพี่สาวจนถึงถนนใหญ่เลยนะคะเป็นล็อกถนนใหญ่เลยแล้วก็พี่สาวก็บอกว่าเขาก็จะมาอยู่ที่นี่เหมือนกันอาจารย์yasotharaก็อยู่ตรงนั้นเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวเราก็มานั่งมีเตียงนะคะเรามานั่งคุยกันอะไรกันเนาะนู่นนี่นั่นเนาะพอถึงเวลาอาจารย์ก็ไปทำงานถึงเวลาเราก็กลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนจะเริ่มลงมาอยู่เยอะแล้วลงมาอยู่ตามไร่นาของตัวเองอะเยอะแล้วเพราะเขาจะไม่ค่อยอยู่ที่ชุมชนสักเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวนี้ไวไฟก็มาถึงอะไรอะไรก็มาถึงไฟก็ดึงมาก็มาถึงแล้วเนาะใช่ไหมคะน้ำเราก็ใช้น้ำประปาก่อนหรือเจาะน้ำก็ใช้ได้อยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็อยู่สบายพอถึงเวลาเราก็ไปทำงานแล้วก็ไปนะคะอาจารย์คิดว่าอาจารย์จะมาอยู่ที่นี่ถ้าอยู่เมืองไทยจริงๆก็คงจะต้องตายที่นี่ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงจะต้องอยู่ที่อินเดียก็คงต้องบินไปบินมาอยู่อย่างเงี้ยก็คือ
แล้วคิดว่าจะตายที่ไหนคะ
ก็พี่สัก ฮะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายที่ไหนเราไม่รู้ แต่ว่าอย่างน้อยเรามีบ้านสองหลัง เรามีบ้านอยู่ที่ประเทศไทย แล้วเราก็มีบ้านอยู่ที่ประเทศอินเดียใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงเวลาเราคิดถึงที่นู่นเราก็ไปที่นู่น ถึงเวลาเรามาที่นี่ก็มาที่นี่ แต่คุณสามีเขาบอกว่าเขาอยากมาอยู่ที่นี่ เขาอยากมาตายที่นี่ เขาไม่อยากไปตายที่อื่น เขาบอกว่า
อยากมาเป็นคนไทย
คุณอยู่ที่ไหนผมไปด้วย คุณอยู่ตรงไหนผมไปด้วย คุณไม่มีอะไรก็ช่าง ขอให้ผมได้อยู่ใกล้คุณพอแล้ว แล้วก็ขอให้เขาได้มีงานทำ เขาจะหาเลี้ยงเราเอง งานรับจ้างอะไรก็ได้ เขาก็จะทำงาน เราไม่มีอะไรก็ช่าง ขอให้ไปเช่าห้องอยู่ ผมนอนกับคุณได้ เรากินข้าวจานเดียวกันได้ แต่ผมขออยู่ใกล้คุณ แล้วก็ได้ทำงานเลี้ยงดูคุณก็พอ เขาพูดอย่างนั้นนะคะ เราก็บอกว่าเออดูซิว่าเขาจะทำได้ไหมอะไรยังไงแบบไหน แต่ว่าถ้าเราได้เห็นความรักที่แท้จริงแล้ว เราก็คิดว่าเราก็คงจะไม่ให้เขาอดอยากลำบากหรอก เพราะว่าก็คงจะสร้างชีวิตไปด้วยกันอะไรไปด้วยกัน เพราะทุกวันนี้มันก็มีอยู่แล้วเนาะที่นาที่ไร่เนาะมันมีอยู่แล้ว มันอยู่ที่เราจะทำหรือเปล่า แค่นั้นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ